สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขณะนี้ท่านจะได้พบกับหมิงร้อยเสียงกับรายการภาพชีวิตครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิตในวันนี้มีความยินดีที่จะพาไปรู้จักกับ สรรพสิทธิ์ ถือพุดซา เจ้าของฉายา หมิงร้อยเสียง ผู้พิการทางสายตาตั้งแต่กำเนิด ผู้มีความสามารถในการเลียนแบบเสียงศิลปินนักร้องและคนดังมากมาย หมิงร้อยเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อเขาผ่านเวทีแสดงความสามารถในรายการโทรทัศน์ชื่อดัง หมิงร้อยเสียงผ่านมาเกือบหมดแล้ว และในวันนี้ภาพชีวิตจะพาไปสัมผัสอีกมุมหนึ่งของเขา มุมของหมิงร้อยเสียง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ ท่านจะได้พบกับ ศิลปินนักร้องลูกทุ่ง ขวัญใจแรงงาน ไม้พี่ลมพร
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
คือการที่จะมาเป็นหมิงร้อยเสียงเนี่ย เริ่มแรกนะครับก็คือมาจากการร้องเพลงปกติ ตั้งแต่เด็กครับ จากการร้องเพลงตั้งแต่เด็ก แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมต้องเล่าก่อนเลยว่า พ่อซื้อเครื่องเล่นซีดี แล้วแผ่นเนี่ยเป็นพวกคาราโอเกะอะไรเงี้ยมีเพลงสตริงมีเพลง อะไรเงี้ยให้เราร้องอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้บังเอิญเนี่ยผมดันว่าชอบพี่เสกโลโซก็ผมก็ทำท่าดัดเสียงตามว่าเสียง เขาอยู่ในระดับยังไง อย่างเช่นผมร้องว่าสิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไปอะไรเงี้ยผมก็ทำเสียงตามไปเงี้ยฮะ
พี่เป็นหนุ่มวัยทองยังขนองเหมือนดังมา สึก หัวใจพี่เต้นตึกตึก ลึกลับและเนื้อคำบรรยาย โปรดปรานเถิดเนื้อกลอย รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นอะไร ที่เป็นคุณศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มวัยทอง ผ่านไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงของปัญญานิรันดร์กุลครับผม สวัสดีครับ ผ่านไปครับกับนักร้องหนุ่มแขนซ้ายลำมังกรนะครับพรศักดิ์ส่องแสงแหมถือว่าเป็นเพลงที่ ทุกคนรู้จักกันดีนะครับถ้าในยุคก่อนๆนี่ก็สาวจันเนี่ยสาวจันก็โกบด้วยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปพบกับ นักร้อง หมอเพลงโคราช ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะไปพบกับกำปั้นบ้านแท่นครับ ไปเที่ยวโคราชกันเถิดจะนำเธอไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วเขามีใสงามใสงามมีแต่งามใหญ่ๆรากฟอยหอยระยะ เขาทานาดูจินรอกเด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมกัปตันบ้านแท่นครับ
สายตาเขานี่มองไม่ได้ใช้ไม่ได้ทีนี้เขาก็จะมาฟังแต่เสียงเอา ส่วนใหญ่จะฟังเสียงฟังเสียงมันก็ จะมีอะไรก็มีละครมีข่าวมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันก็เลยทางออกของเขาเนี่ยคือ เขาเริ่มชอบเสียงเพลงคืออีกอย่างหนึ่งพ่อก็ชอบเสียงเพลง จะเปิดให้ฟังบ่อยๆนั่งรถนั่งอะไรไปก็เปิดเพลงให้เขาฟัง เขาก็คงจะฝังลึกมาจากตรงนั้นแหละครับแล้วเขาก็เลย เป็นชอบเพลงเขาก็ชอบมาทางนี้ตอนนี้ก็ต้องสนับสนุนกันไปเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับตอนนี้
รู้จักตอนที่ไปเจอเขาอยู่ที่ศูนย์ตาบอดนะครับที่นครราชสีมาเนี่ยนะครับที่ศูนย์นั้นจะมีเด็กนักเรียนของโรงเรียนบุญวัฒนา ที่มาเป็นนักเรียนเรียนร่วมที่บุญวัฒนา แล้วก็ไปเจอลูกศิษย์ที่นั่นเขาก็เลยลูกศิษย์ ก็บอกว่า อาจารย์ครับ ลองให้เจ้าหมิงร้องเพลงให้ฟังครับมันทำเสียงอะไรได้เยอะแยะมากมาย เราก็เลยลองให้เขาร้องดูให้ฟังดูลองร้องให้ฟังดูก็เลยว่าเด็กคนนี้ สามารถเลียนเสียงศิลปินนักร้องได้ทุกรูปแบบก็เลยชักชวน ว่า ไปเรียนที่ บุญวัฒนาไหมเขาก็ยังชั่งใจอยู่ตอนนั้นเขายังเรียนอยู่ม.ต้นอยู่ แต่พอเขาจบม.3 เขาก็ เห็นว่าเราชักชวนเราก็อยากจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยตามเพื่อนเขาเนี่ยเขาก็เลยได้เข้ามา
ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากับศิลปินตลก มากมาย ไม่มากมายดิคนเดียวด้วย <laughs> มาคนเดียวรู้ไหมครับใคร เอกลักษณ์เขาชอบพูดว่า แหลมเลยเพราะว่าทุกคนรู้จักกันในไปพบกับอ่างเถิดเทิงครับ ตึงตึงไม่เรื่องแล้ว โอ้ยเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง ชื่อเพลงเก่งหลับ ไม่ใช่เก่งแล้วหลับนะเก่งหลับนะไปฟังกัน ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายแล้วพี่พาไปเก่งหลับ โอ้ยขี้เกียจร้องแล้วอุ้ยเดี๋ยวบ้านเดียวเลย
อ่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย ของนักร้องศิลปินท่านนี้ฮะ จะขาดใครไม่ได้สำหรับวัยรุ่นฮะไม่ควรพลาดพบกับ แบงค์วงแควนฮะ ก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ ว่าใจที่มีแต่เขา และฉันขอ แค่ฉันน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย นี่ก็เป็นคร่าวๆครับ
โอ้โห เหมือนจนพูดไม่ออกเลยครับ
ครับผม
เห็นคนก๊อปปี้เสียงก็มีหลายคนอยู่ประเทศไทยแต่ว่าคนที่ตาบอดแล้วก๊อปปี้เสียงเนี่ย
ใช่มีคนก๊อปปี้เยอะมาก ถูก
มันอาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีเลยใช่ไหมครับผม
ใช่มีน้อยนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นเด็กเรียนร่วมมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีใครไม่มีใครโดดเด่นเท่ากับหมิงร้อยเสียงนะไม่มีใครโดดเด่นเพราะว่าผมได้อยู่บุญวนามา 20 กว่าปีก็จะมีเด็กเรียนร่วม คือเด็กพิการทางด้านสายตาจะถึงเวลาเสร็จปุ๊บเวลาเขาวิชาเลือกวิชาอะไรเนี่ยวิชาเพิ่มเติมเนี่ย เขาก็มักจะเลือกดนตรีเพื่อจะมาเล่นดนตรีนะมันจะง่ายที่สุดสำหรับเขา ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครที่โดดเด่นเรื่องการเลียนแบบเสียงกับศิลปินได้เยอะขนาดหมิงร้อยเสียง จุดขายเขาคือก็ความสามารถทางการก๊อปปี้เสียง ความสามารถในการ เล่นกีตาร์ นี่แหละคือจุดขายของเขาและอีกอย่างหนึ่งคือ หน้าตาเขาดีนะฮะเป็นคนหล่อคนหนึ่งนะครับ ถ้าเขาตาดีๆนี่ ก็ต้องยอมนะครับ ต้องยอมเลยครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยเหมือนกับผมว่า หมิงมีเคล็ดลับยังไงถึงสามารถเลียนเสียงได้เป็นร้อยๆเสียง มาฟังคำตอบของหมิงครับ หลักของการเลียนเสียงก๊อปปี้เสียงเนี่ยครับ ทำยังไงจะให้เหมือนได้อย่างหมิง มีเทคนิคพิเศษอะไรยังไงครับช่วยเผยได้ไหมครับ
จริงๆ เรื่องนี้มันน่าจะอยู่กับที่ ผมว่ามันอยู่ที่การฟังเป็นหลักนะครับ อยู่ที่การฟังเป็นหลักแล้วก็ มันไม่รู้จะพูดยังไงครับคือมันยังไงเราต้องฟังเสียงของเขาไว้ก่อนนะครับ
คือมันแบบว่ามันต้องเป็นเสียงที่แบบมีเอกลักษณ์ไหมแล้วเราดึงอะไรตรงนี้เข้ามาหรือเปล่า
ใช่ครับเราต้องจับ แก้วเสียงของเขาได้จับฐานเสียงของเขาได้จับสำเนียงการพูดด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องดูที่ความเป็นนาสิกของเขาด้วยอย่างอาจารย์เพลินพรหมแดนเนี่ยเสียงบางครั้งก็จะมีนาสิกบ้างบางที เช่นเพลิน พรหมแดนก็ ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักวิชาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดังรูปอะไรสักได้ทุกอย่างมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต เนี่ย ประมาณนี้ ในมุมมองของผมแล้วการเรียนเสียงไม่ได้เป็นการทำเพื่อหานะครับ แต่มันเป็นการทำเพื่อว่า เหมือนว่าเราพอจะเป็นตัวตายตัวแทนให้กับศิลปินคนอื่นๆได้บ้างหรือไม่เท่านั้นเอง
เหมือนว่าเป็นการความเคารพอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
ช่วงบ่ายของวันนี้ ภาพชีวิตติดตามหมิงร้อยเสียง มาถ่ายรายการกระบี่มือหนึ่งของทีวีบูรพา เป็นอีกหลายครั้งที่ผมได้เห็นความสามารถของหมิง
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราวใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ประมาณนี้
หมิงครับวันนี้เขามาทำอะไรกันครับผม
คือ มาถ่ายทำรายการของกระบี่มือหนึ่งทางช่อง7สีครับ
อ๋อ เขาสนใจเรื่องให้หมิงทำอะไรครับวันนี้
อ๋อก็จะให้เป็นการร้องเพลงโชว์เงาเสียงของศิลปินทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงบ้างวงการ ภาคมวยบ้างภาคกีฬาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติทุกวันนี้ก็คือมีคนมาติดต่อออกรายการอะไรนี่บ่อยไหมครับ ที่ผ่านมามีคนมาติดต่อบ่อยไหมครับออกรายการเนี่ยครับ
ก็นานๆครั้งอะครับ
เท่าที่เคยออกมามีรายการอะไรบ้างครับผม
ก็มีชิงช้าสวรรค์มีเกมพันหน้ามีกิ๊กดูตี10เป็นต้นครับ
อ๋อ
จุกกี้จุกกี้โชว์ด้วย
เมื่อก่อนถ้าอยู่เรียนอยู่บุญวัฒนานี่เขาจะอยู่ศูนย์คนตาบอด
ปกติ
เขาจะอยู่ศูนย์ซอยวัชรปาน
อ๋อเหมือนโรงเรียนประจำงี้เหรอครับ
แล้วก็จะมีรถไปส่งไปรับทุกวัน
อ๋อมีรถไปส่งไปรับเหรอครับ
ครับพอตอนมาเรียน
ครับ
มหาลัยเนี่ย ก็เลยต้องไปรับไปส่งเพราะจะมาอยู่หอเนี่ยมันจะเป็นการลำบาก เวลาจะไป
คือ
มหาลัยเวลาจะกลับมาเนี่ยมันจะลำบาก
ปกติผมก็เคยอยู่กับเพื่อนนั่นแหละครับ แต่ว่าเนื่องด้วยกรณีเป็นบางกรณีเช่นมีงานไปเล่น
แต่ว่า
ไอ้คันว่าผมจะให้เขาไปส่งผมที่หอก็ดูกันอะไรไง
อืมลำบากเขาเนาะอย่างเงี้ยนะ
มันใช่เพราะว่ามันต้องบอกเขาไปทางนู้นออกทางนี้ มันก็จะยากอีกแบบหนึ่งครับ
อย่างนี้ก็คือคุณพ่อครับก็คือว่าไม่ได้คิดว่าเป็นการลำบากอะไรไหมครับที่แบบไปรับส่งหมิง
ไม่ใช่ครับไม่เป็นการลำบากเลยเพราะว่า อย่างน้อยนะให้คนอื่นไปรับหรือให้นั่งรถ
ไหวทิ้งเลยนี่หมี
โมไซค์วินมาอะไรมาอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันไม่สบายใจ
อ๋อแล้วก็
ไม่แน่บางทีเราอยู่ในลักษณะอย่างนี้เขาจะพาเรา เลยเถิดไปถึงไหนอะไรเราไม่รู้
อ๋อแล้วก็เป็นห่วงเขาใช่ไหม
เราเป็นห่วงครับเพราะว่า
อ๋อ
เนี่ยพิการสายตาเนี่ย
ก็เลย รับส่งมาตลอดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเวลารับงานไกลๆอย่างเงี้ยทำไงครับผม
รับงานไกลๆคือเราก็ต้องไปส่ง นะเราก็ต้องไปเอารถไปเอง แล้วพอไปร้องเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็รีบกลับ
อ๋อคุณ อ๋อคุณพ่อนี่ก็คืออยู่ด้วยกับหมิงตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็เราก็ยังอยู่ในช่วงเรียน
คือยังไงก็แบบว่าไม่อยากทิ้งเรื่องเรียนเลยครับ
ดูได้ ใช่คือเน้นเรื่องเรียนอย่างมากเลย
เพราะบางคนก็เห็นแบบว่าเออกำลังมีชื่อเสียงก็ควรจะ กอบโกยหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า
โอ้ไม่ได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 ้
drop เรียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
แต่ว่า ทางที่บ้านไม่ได้เน้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ต้องเรียนก่อน ต้องเรียน สิ่งที่จะรู้นะมันต้องเรียนแน่นอน ไอ้ของอย่างนี้มันเป็นของเล่น แล้วค่อยดังทีหลัง
เราเรื่องอนาคตเป็นไงบ้างครับเรามีความคิดว่าไง
อนาคตตอนนี้นะครับก็มีค่ายเพลงติดต่อเข้ามาสัก 2-3 ค่าย นะครับอย่าง แกรมมี่อาสยาม นะครับก็มีครูเพลงที่จะแต่งเพลงมาให้ และตอนนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ แล้วเกิดถ้าเราจะไปเล่นมาที่บ้านเราเราจะไปเล่นกับวง บ้านเราอิเล็กโทนบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาละเมิดเขามันจะไปไหนไม่ได้แล้วเราจะคอยวิ่งเข้าจากกรุงเทพไปแสดงในงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องยาก
แล้วตอนนี้จะแก้ปัญหาไงครับผม
ก็ยังไม่แก้อะไรตอนนี้คือยังไม่รับ
อ๋อยังไม่ตกลง
ยังไม่ตกลง
มันยังไม่ตกลงสัญญากับใครใครทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากความสามารถในการเลียนเสียงคนอื่นแล้ว เมื่อหมิงใช้เสียงของตัวเองในการร้องและแต่งเพลงเอง ก็ทำให้คนที่ได้ฟังรู้สึกทึ่งอีกครั้ง
พี่เกิดมาจนต้องทุกข์ทนอยู่บนโลกนี้ ไม่มีสาวใดใยดี ช่างกลุ้มชีวีเหลือเกินน้องเจ้า มาเจอหนูรามแม่งามคำงดงามไม่เบาคนที่เคยรักเขาทำไม่เศร้า โอ้น้องสาวโปรดจงเห็นใจ เหมือนคนเอามีดมากรีดที่กลางสวง จากน้ำมือคนรักหลอกลวงขอวอนพุ่มพวงโปรดจงแก้ไข บาดแผลเก่าๆมันเจ็บปวดร้าวอยู่สวงใน จากนางฟ้าที่เคยชิดใกล้กลับเป็นมารร้ายทำลายใจกัน วอนขอวอนน้องจากดวงใจช่วยเยียวยาแผลอยู่ภายใน ที่มากล้ำกลายใจฉัน ยามนอนยามหลับกระสายกระสับทุกคืนและวัน ความรักที่ขาดสะบั้นหมดความสัมพันธ์แล้วไม่สนใจ ได้โปรดน้องเยาลบความปวดร้าวให้เจือจาง ลบบาดแผลใจ ให้มันเลือนลางร่วมหาหนทางฝ่าฟันก้าวไป รักษาคำมั่นว่าจะรักกันจบจนวันตายตราบชั่วฟ้า และดินสลาย จะรักษาไว้ กลอยใจ คนเดียว
คนพิการผมเห็นหลายคนเขาก็มีความสามารถพิเศษอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่
ใช่ใช่ครับ
แต่บางทีอาจจะโดนแบบว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสอะไร
ใช่ครับใช่เพราะว่าบางที ให้เขาไปไม่ถูกทางใจที่เขาไม่ชอบ ไปให้เขาไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้คือตอนนี้เราจะปล่อยให้ตามสบายสำหรับหมิงคือ อยากเล่นดนตรีโอเคได้ยังไงมันต้องหนักกว่าคนอื่นๆเพราะเขาไม่สมประกอบเพราะเขา ไม่สมบูรณ์ เราก็จำเป็น จะต้องไปหนักกับเขาแล้วเขาก็มีส่วนที่ว่าไปเล่นงานมาอะไรมาเงี้ยเขาได้เงินมา เขา ไม่เคยเก็บไว้หรอกเพราะว่าเขาไม่รู้เขาจะใช้อะไรเขาก็มาให้แม่มาเก็บไว้จะอยู่ดูแลกับเขาจนเขาตายคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราจะต้องหาหนทางที่ให้เขา เพื่ออยู่ร่วมกับสังคมคนตาดีเนี่ยขอให้ได้อยู่กับเขา
จะบอกเขาเสมอว่า เรามาจากที่ใดนะครับเราเกิดตรงไหนอย่าลืมตรงนั้นนะครับรากเหง้า ฐานเดิมมาจากที่ใดให้เขามาถึงตรงจุดนี้ได้ ให้คนรู้จักได้ เพราะใครเราก็ไม่ได้เป็นคนที่จะ ทวงบุญคุณอะไรจากเขา แต่ก็ต้องปลูกฝังให้เขานะครับ ทุกอย่างนะครับเวลาเขามีข้อสงสัยอะไรในเรื่องเรียนเขามักจะโทรเข้ามาหา เพื่อถามว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้ เราก็แนะนำไปนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นว่าในอนาคตภายภาคหน้าที่เขาอยากจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านดนตรีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนี่คือความมุ่งมั่นของเขาเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็ เรียนที่ราชภัฏก็คือเรียนวิชาเอกดนตรีไปด้วยนะครับก็หวังว่าความหวัง ของเขาก็คงน่าจะส่งผลให้เขาประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้านะครับผมก็หวังไว้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ถ้าอาจารย์กัมปนาทได้ดูอยู่นะครับผม อยากจะฝากถึงอาจารย์ ว่า อาจารย์ครับ ถ้าผมไม่มีอาจารย์กัมปนาท ผู้ซึ่ง ให้ผม พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นผู้คลอดหมิงร้อยเสียงผู้นี้ ผมคงไม่มีโอกาสได้มายืนบนถนนดนตรีเส้นนี้ได้ครับผม เพราะฉะนั้นผม ถ้าอาจารย์กัมปนาทได้ดูนะฮะผมบอกตามตรงว่าผม เลื่อมใสและก็เคารพรักอาจารย์กัมปนาท มากๆครับผมขอบคุณมากนะ
ความพิการไม่อาจทำให้ความสามารถของเขาถูกมองข้าม
ถ้าดีไม่ดียังไงก็ช่วยท้วงติงด้วยนะครับ
แม้หมิงอาจจะมองไม่เห็นแสงใดๆแต่เขาบอกผมว่า มีแสงสว่างไสวขึ้นภายในใจทุกครั้ง ที่ได้สร้างความสุขทางเสียงเพลงแก่คุณผู้ฟัง ภาพชีวิตขอเป็นแรงใจในการเดินทางค้นหาฝันของหมิง สวัสดีครับ
พี่เกิดมาจนไม่มีใครเลี้ยวมองคนรักที่เคยครองนั้นได้หายเหมือนหน้า ไปอยู่เมืองกรุงเที่ยวตามผับตามบ้านลืมบ้านไร่บ้านนาโอยอดชีวาดวงหรือไทยเนี่ย นี่ก็เป็นถือว่าเป็นแบบลูกทุ่งจ๋า โอ้คนรักคนรักของพี่อยู่ไหน เธอไปกับใครไปอยู่ที่ไหนพี่ชายห่วงหา อยากบอกให้เธอได้รู้ ว่าพี่คิดถึงเธอแทบบ้าได้โปรดเมตตา กลับมาได้ไหมคนดี